สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาหางัวงามๆครับราคาจับต้องได้นะครับพี่น้องกลับมาอีกครั้งนะครับที่ บ้านโคกเครือตำบลดงย่างอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องไปพบไปพ้อกับแม่แอ๋วได้เลยครับแม่แอ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งนะครับแม่เนาะแม่ว่าวันนี้ได้งัวงามตัวใหญ่มาแบ่งปันพี่น้องครับพี่น้องมีแต่งัวตัวงามๆตัวแดงๆครับมื้อนี้ มื้อนี้อากาศครึ้มนะพี่น้องแต่ว่าตัวจริงนี่แดงเข้มทุกตัว
อากาศครึ้มคักจ้ามื้อนี้ <coughs>
พิกัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านโคกเครือนั่นแม่เนาะ
จ้า วุฒิพัฒน์ฟาร์ม
วุฒิพัฒน์ฟาร์มครับ
บ้านโคกเครือ ตำบลดงยางจ้ะ
อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามผู้ใดเขามาไหว้พระธาตุนาดูนนะครับอยากได้งัวงามครับ
อำเภอนาดูน
ราคาจับต้องได้ครับมื้อนี้แม่เอาก็ได้มาหลายตัวหลายโคมพี่น้อง <coughs> สีแดงทุกตัว เข้มๆทั้งนั้นเลยครับ การรับประกันก็เหมือนเดิมเนาะแม่เอาเนาะ
แม่แรก <laughs> รับประกันจ้ารับประกันตำหนิจ้าสากล
รับประกันกับมาตรฐาน ตำหนิสากลกาตกกาถอนหน้าด่างหางดอกซี่โครงสุด
คันท้องก็คือตรวจเรียบร้อยแล้ว
ถ้าวัวท้องคือมีคลิปวิดีโอการตรวจ
มีค่ะ
ครับเอกสารใบหลอดครบถ้วน
ใบหลอดครบจ้า ใบเอฟกับครบ
ตัวใดใบเอฟก็มีใบเพชรมียังมีครบถ้วนนะพี่น้องตัวใดไม่มีก็บอกไม่มีตัวใดนี่ตำหนิตรงไหนเฮาแจ้งพี่น้องเบื้องต้น การขนส่งกับส่งได้ทั่วประเทศเนาะแม่เนาะ
จ้าส่งฟรี200
ครับ
กิโล
อ๋อส่งฟรี200กิโลเนาะแม่เนาะ
จ้า
ส่งฟรี200กิโลแต่ว่าบางทีคุยกันแล้วก็ ราคาตกลงกันได้ก็200 300โลก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องเรื่องการขนส่งบ่แม่นเรื่องปัญหา
จ้า
ไปตัวแรกแหกหมานเลยบ่แม่
จ้า เอาตัวนี้เลยก็ได้จ้า
เอาตัวใดก่อนแม่
ตัว
เอาตัวใหญ่ๆนี่ก่อนเลยเนาะ
ท้องใหญ่แล้วนี่จ้า
เอาพี่น้องเอาทองใหญ่ๆ
ท้อง6 เดือนแล้วจ้า แม่มารวย้จ้า
โอ บาเป็นงัวผูครับพี่น้อง
แม่มารวย
ตัวนี้น้องแม่มารวย
ท้องกับ
ปลา
ออกฟอร์ดแยกเพศจ้ะ
ทองกับออกฟอร์ดแยกเพศนะพี่น้องนี่
6 เดือน
เอาเฟรมยักษ์ๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเลยตัวนี้เป็นงัว F1 เนาะแม่เนาะ
บ่จ้า ตัวนี้บ่มีใบเอฟ ใบเอฟหายจ้า
อ๋อตัวนี้บ่มีใบ F เนาะตัวใดบ่มีใบเฮาก็จะบอกว่ามีนะครับพี่น้องเบิ่งโครงสร้างครับพี่น้อง
จ้ะ
ตัวนี้ท้องกับออกฟอร์ดแบบแยกเพศ
แยก จ้ะ
ท้องจักเดือนละพ่ออันแม่
6 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
6 เดือนกว่า สูงประมาณ
155 บวกจ้าตัวนี้
155บวกพี่น้องนอกตั้งหลังตรง โคนหางใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ สูง155บวกนะครับ
จ้ะ
นมดีไม่มีติ่งนะครับหางลาม สวยๆครับพี่น้องนี่
กกหางใหญ่คักตัวนี้นอกก็ใหญ่
เบิ่งพี่น้อง นอกต่างมาแม่นเพาะ
ใหญ่ยาวเลยจ้ะตัวนี้
มาแม่นงัวผูพอพันเนาะตัวนี้เนาะ
แดงเข้ม <laughs> พิตว่าแดดบ่ออกมื้อนี้
พี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง สีตัวจริงนี่แดงนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
โอ้ยเอาไหมเอาไหม
พี่น้องตัวนี้แหละครับงัวเฟรมใหญ่ๆนะครับตัวทอง2กับออกฟอร์ดแยกเพศพี่น้อง
<laughs>
แยกเพศ6 เดือนกว่าเนาะแม่เนาะใกล้สิออกแล้วครับพี่น้องนี่เอานอกตั้งๆนี่ครับสูง155แม่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับยักษ์ๆจังซี่
จ้า
แสนเท่าไหร่
ราคา 105,000 บาทจ้า
105,000 บาทพี่น้องบ่แม่น150,000นะครับพี่น้องนี่ งัวระดับนี้ต้องมีแสนกว่า
105,000
แต่ว่าแม่แอลว่าแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงนะครับ 105,000 บาท ผมว่าต่อได้หลอดแสนแน่นอนพี่น้องมีเงินก็ลองมาต่อเบิ่งครับพี่น้อง
<chuckles>
งัวยักษ์ๆแบบนี้ละ แล้วก็ท้องแยกเพศกับออกฟอร์ดนะพี่น้อง
โทรมาคุยเลยจ้ะโทรมาเล่นนำกันก็ได้
ครับนี่โทรมาเล่นมายามกันพี่น้องนี่มาเบิ่งตัวจริงใหญ่กว่าในภาพอีกนะครับ
มาคุยจ้ะ
มื้อนี้แสงบ่ถึงปานใดนะครับพี่น้อง
<chuckles>
แต่ว่าใหญ่งาม สีดีครับพี่น้องตัวนี้ ท้องแยกเพศกับออกฟอร์ด6 เดือนกว่านะครับ ราคานี่ต่อรองเลยนะครับ 105,000 บาทนะครับ แต่มันปีที่แล้วก็200,000พุ่นละครับตัวนี้ ใหญ่ๆยักษ์ๆจังซี่แหละครับ
ใหญ่หนาแฮงใหญ่ยาว สูงจ้ะ
ไม่มีตำหนินะแม่เนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะ
เบิ่งแข้งขาเบิ่งเล็บเบิ่งนม นมซีนะแม่เนาะ
นมซีจ้ะ
นี่พี่น้องหนาๆตันๆเชื่องๆงัวใหญ่ตะบาเชื่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยง โคนหางเนาะเป็นสะออนเนาะแม่เนาะตัวนี้
<chuckles> หางใหญ่คักอีหลี
พี่น้องนี่ <laughs> โคนหางใหญ่ก็ฝ่ามือนะครับ
<chuckles>
นี่ เปิดราคาไว้อยู่ที่ 105,000 บาทนะครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรี200 โล300 โลก็ส่งฟรีได้พี่น้องมีเงินสำใดก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่ง นี่พี่น้องง่วงงามเฟ้มยักษ์ๆแบบนี้แหละครับเอาไปเลี้ยง สายพัฒนาครับเอาทีเดียวจบเลยครับตัวนี้ แล้วก็ท้องออกฟอร์ดแบบแยกเพศพร้อมได้พี่น้องนี่โอกาสเป็นตัวแม่สูงมากๆไม่มีตำหนินะครับนี่เอายางพี่น้องเบิ้งนี่ ผู้ใดถามว่าง่วงงามกินหญ้าป่ะครับตัวนี้กินเก่งครับพี่น้องนี่
<chuckles>
<laughs> กินบ่เหลือครับพี่น้อง นี่กินให้เบิ้งเลย นี่แหละพี่น้องง่วงงาม ยักษ์ๆครับพี่น้องนี่ ราคาต่อรองได้นะครับ ตัวต่อไปเลยครับผม
ตัวต่อไปมา
ตัวต่อไปพาพี่น้องมาเบิ้งงัวแม่แดง อ่างใหญ่ๆครับตัวนี้แม่สาวที่แม่
แม่สาวท้องแรกจ้ะแม่สาวท้องแรก
เป็นแม่สาวท้องแรกครับเฟรมใหญ่ๆหนังหนาๆครับ โอ้ท้องกับ KF 72ไอ้สีประดูครับพี่น้อง
สีประดูจ้ะ
เป็นแม่สาวท้องแรกเลยติแม่
แม่นจ้ะ
อ๋อตัวนี้ลูกผู้ใดพ่อลูกครับตัวนี้ลูกตัวแม่มันนี่
ตัวนี้
เขาว่าลูก31เนาะแต่ว่าตัวนี้บ่มีเอกสารนะครับแต่ว่าพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเอาพี่น้องใหญ่แห้งครับตัวแม่นี่ แล้วก็ท้องกับ KF 72
สาวท้องแรก
ไอ้สีประดูจักเดือนครับตัวนี้
ท้อง3 เดือนกว่าจ้ะ
ท้อง 3 เดือนกว่านะครับงวดเฟรมใหญ่ๆจังซี่พี่น้องนี่ ท้อง KF 72ไอ้สีประดู3 เดือนกว่ามีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัวนะครับ แม่แดงบดๆครับสูงประมาณ100เท่าไหร่ครับตัวนี้
150 บวกลบจ้ะ
150บวกลบแล้วกันเนาะ
จ้ะ
พี่น้องประมาณนี้นะครับ นี่หนังหนาๆย่นๆแบบนี้แหละครับ ไม่มีตำหนิแล้วแม่เนาะ
จ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
นมซีไข่ใหญ่ๆครับพี่น้อง
เชื่องดีจ้ะตัวนี้
โบดๆครับโบดครบเครื่องนะครับตัวนี้ นี่พี่น้องสูงประมาณ150บวกลบแล้วกันพี่น้อง
จ้ะ สิใหญ่ไปอีกหลายอยู่
ใหญ่บีกเล่นร้ายครับพี่น้อง <laughs> ส่วนสิลูก2ลูก3นี่ครับนมซีไม่มีติ่งครับเบอร์เรื่องดี
แข้งขาก็ใหญ่ดีจ้ะ
โบดๆครับลำตัวยาวนะครับตัวนี้เนาะ
ยาวอยู่ค่ะ
พี่น้องผู้ใดมองหางัวแม่สาวท้องแรกครับเฟรมใหญ่ๆ
มาอีหล่าอีหล่าย่างมาทางพี่อีกลูกยังน้อยย่างมาย่างมาเออย่างมาอีก
ตัวนี้ท้อง3 เดือนนะครับพี่น้องนี่
จ้ะท้อง 3 เดือน
ท้อง 3 เดือนกับ KF72 หรือว่าไอ้สีประดูนะครับนี่พี่น้องเบิ่งสูงยาวครับตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่แม่
สีประดู เปิดราคาไว้ 87,000จ้า
87,000 บาทพี่น้องเป็นงัวเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่นี่แล้วก็เป็นแม่สาวท้องแรก ประกันท้องประกันตำหนินะครับมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับนี่หนอกต่างๆพี่น้องแผ่นหลังกว้างๆ
ประกันท้อง จ้ะ สาวหน่อยแต่ว่าเชื่องดีลูบไสจับไสก็ได้
อายุสิบ่ทั้งหลายนะตัวนี้เนาะเป็น
จ้ะบ่ทันหลาย
สาวๆครับพี่น้องนี่หน้างามๆครับนี่หน้าหวานๆนี่ เพิ่งได้แขวคู่หนึ่งครับพี่น้องมาถึง2 ปี ตัวนี้นะครับท้องกับ KF72 ไอ้สีประดู3 เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อยนะครับรับประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์หรือพี่น้องบ่มั่นใจว่าท้องบ่ท้องครับเอาหมอมาตรวจอีกก็ได้นะครับตัวนี้
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตรวจ จ้ะตรวจอีกก็ได้ค่ะ
ครับพี่น้องตรวจซ้ำได้ทุกตัวเพื่อความสบายใจของผู้ซื้อผู้ขายพี่น้องนี่แหละนี่ให้พี่น้องมั่นใจว่าท้องแน่นอนครับพี่น้องตัวนี้นะครับเปิดราคาไว้อยู่ที่
87,000 บาท
87,000 บาทนะครับนี่งัวเฟรมใหญ่ๆครับพี่น้องแล้วก็เป็นแม่สาวท้องแรกครับแม่สดๆแบบนี้แหละครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวนี้แข้งขาดีไม่มีตำหนินมสีบือเรื่องดีหนาหวานๆครับพี่น้องนี่
จ้ะโซออกลูกมาอีกใหญ่ไปอีกจ้ะงัวตัวนี้
<laughs> ยังติดท้องใหญ่ยังติดนั่นลำตัวใหญ่อีกพี่น้องนี่
<chuckles> โซสิท้อง6-7 เดือนก็โอ้ยเปออกหลายอยู่ค่ะนี่
<laughs> ครับ ตัวนี้ก็เบียดไป150แล้วเนาะตัวนี้เนาะน่าจะ100ประมาณนี้ครับ150บวกลบครับ
จ้ะ บวกลบ
ครับพี่น้อง
48นี่รับประกันให้เลยจ้ะ
ที่อ๋อรับประกันตีประกันไว้ต่ำๆเลย48ครับพี่น้อง148นะครับแต่ว่าตัวนี้แข้งขาใหญ่นะครับนี่สมส่วนสมูทครับกล้องแรกพร้อมเปิดราคาไว้ที่
จ้ะ
87,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีพี่น้อง200 โล300 โลกะส่งได้พี่น้องอยู่ที่การตกลงราคาส่งได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่หรือจะแวะเข้ามาชมที่คอกที่ฟาร์มก็ได้ครับพี่น้องนี่สวยๆนี่เอายางพี่น้องเบิ้งนี่ครับไม่มีตำหนินะครับหนาๆใหญ่ๆยังสี่เลยพี่น้องนี่เป็นตาไปเห็ดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับนี่เอาตัวต่อไปเลยครับตัวต่อไปเป็นแม่สาวแดงโบดๆที่กันพี่น้องนี่สถานะคือท้องอีกแม่ตัวนี้
เดินโชว์ <chuckles> ย่างเบิ่ง จ้าท้อง4 เดือนแม่กระแต
ท้อง4 เดือนเป็นแม่สาวอันนี้ท้องแรกหรือท้องสองครับ
จ้า ท้องสองจ้า
ท้องสองเนาะตัวนี้เป็นงัว F1 นะครับพี่น้องท้องสองมีใบเพชรนะครับนี่
ชื่อเพิ่นชื่อม่วนคักแม่กระแตพะนะ
พอเป็นสายพันธุ์
<chuckles>
KF31 นะครับพี่น้องนี่พอเป็นพันธุกรรมของ KF31 มีเอกสารใบหลอดครบนะครับพี่น้องเป็นตัวนี้เกิดปี2020 ประมาณ3 ปีเป็นแม่ท้องสองครับพี่น้องสูงๆใหญ่ๆสิล่ะพี่น้องนี่ตัวนี้ท้องสองท้องก็พูดได้ครับตัวนี้
ออกฟอร์ดแยกเพศจ้า
ท้องออกฟอร์ดแบบแยกเพศพร้อมเป็นแม่ท้องสองครับนี่แข้งขาใหญ่ๆครับโบดจัดๆครับ
ถอยหลังที่ลูก
ท้องยังเดือนละครับแม่
ท้อง4 เดือนจ้า
ท้อง4 เดือน พี่น้องเบิ้ง นี่นมซีครับงามๆครับเสมอกันเลย โคนหางใหญ่ๆนี่ครับฟัง F นะครับนี่เป็นวัว F1 นะครับ F1 เฟรมใหญ่ๆสิแหละพี่น้องนี่สูงประมาณ100เท่าไหร่แม่ตัวนี้
150บวกบวกอยู่จ้า
สูง150บวกๆนะครับพี่น้องนี่
รับประกันให้ขั้นต่ำนี่ฮะ150 เลยค่ะบ่ขาด
150 รับประกัน ไว้150ได้พี่น้อง มันอาจจะมีบวกกับกว่าๆพุ่นละ ท้องกับ ออกฟอร์ดแบบแยกเพศ
ออกฟอร์ดแยกเพศจ้า
4 เดือนเต็มแม่
4 เดือนค่ะ
พี่น้องแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับได้ยาว
กำลังสิเริ่มอ้วนแล้ว
ได้ยาวได้หนาครับพี่น้องนี่หนาหวานๆเป็นแม่ท้องสองนะครับเดี๋ยว นี่ครับพี่น้องนี่ นี่เบิ่งแผ่นหลัง สวยๆ ตัวจริงนี่สีแดงเข้มนะครับพี่น้องตัวนี้เปิด
มื้อนี้บ่มีแดด
<laughs> มื้อนี้บ่มีแดดครับมื้อนี้เปิดราคาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
97,000จ้าตัวนี้
97,000 บาทนะครับพี่น้องเป็นงัว F1 มีใบเพชรแล้วก็ท้องออกฟอร์ดแบบแยกเพศนะครับ4 เดือน สูงประมาณ150บวก ประกันไปที่150นะครับแข้งขาดีไม่มีตำหนินมซี
จ้ะ
หนาๆครับพี่น้องนี่หนังย่นๆจึงเชื่องครับพี่น้องงัวใหญ่แต่ว่าหนาแล้วก็เชื่อง ราคานี้ต่อรองได้นะครับ 97,000 บาทนะครับนี่ฟิล์มใหญ่ๆเป็นแม่ทองสอง
ของเสียเจ้าของเงยคอบ่ได้
พี่น้องแดงๆตัวจริงนี่แดงนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แดดบ่มีครับพี่น้องนี่
อ่ะอ่ะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่พี่น้องสูงใหญ่นี่สวยแล้วครับพี่น้องอันนี้ นี่ฟัง F นะครับตัวนี้ นี่แหละครับพี่น้องเป็นวัว F1 มีใบเพชรนะครับแล้วก็ท้องออกฟอร์ดแบบแยกเพศ มีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัว พี่น้องบ่มั่นใจว่าท้องบ่ท้องก่อนซื้อขายตรวจซ้ำได้นะครับทุกตัว นี่ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งได้ฟรีครับพี่น้องนี่อยู่ใกล้ไกลภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับวัวเฟรมยักษ์ๆแบบนี้นะครับพี่น้อง สูง150บวกเป็นวัว F1 ท้องออกฟอร์ดแบบแยกเพศ เปิดราคาไว้ที่ 97,000 บาทครับพี่น้องนี่ เฟรมยักษ์ๆแบบนี้นะครับเอาเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ สวยๆครับไม่มีตำหนินะครับ
สูงยาวจ้ะตัวนี้
สูงยาวลำตัวยาวแล้วก็
หนาจักหน่อยนี่มีแต่สิอ้วนขึ้นเลย
ครับนี่ <laughs> ลูกเพิ่นก็ขายหลักแสนครับก็คือมีแต่อนาคตเงินแสนครับลูกออกมานี่
ลูกแรกงามจ้ะนี่เพิ่นขายเพิ่นบ่ให้ลูกมันเพิ่นไปทางอื่นก่อน
ครับ อ๋อเพิ่นแบ่งลูกไปก่อน
<laughs>
<laughs> บ่ทันลูกเพิ่น
บ่ทันเพิ่น
ครับพี่น้องนี่เอาแม่ไปเลี้ยงก็ได้พี่น้อง ทีมขั้นเพิ่นแยกเพศให้แล้วนะครับพี่น้องออกฟอร์ดแบบแยกเพศ4 เดือนแล้ว พี่น้องไปล่อ เอาลูกอย่างเดียวครับตัวนี้ 97,000 บาทสวยๆเลยครับ ตัวต่อไปเลยครับ เดี๋ยวตัวต่อไปตัวนี้แห้งเด็ดครับพี่น้องตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหนาครับตัวนี้
<laughs>
โอ้ใหญ่ครับเนาะแม่เนาะตัวนี้เนาะ
จ้า155ละจ้าตัวนี้
155เลยครับพี่น้องผู้ใดมักงัวเฟรมยักษ์ๆจังซี่ครับ ตัวนี้ลูกผู้ใดแม่สถานะเป็นจังได
ตัวนี้ลูก
เพิ่นว่าลูก CY
เพิ่นว่าลูก CY แหมจ้ะแต่บ่มีเอกสาร
เพิ่นว่าลูก CY 096 เนาะแต่ว่าบ่ได้ใบมาพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเอานี่กินขาดครับพี่น้อง
จ้ะ <chuckles>
ลูกใจก็คือเบิดครับตัวนี้ <laughs> ตัวใหญ่ๆหนาๆสิเป็นแม่สาวท้องแรกพร้อมที่แม่ตัวนี้
จ้าสถานะท้องแรกค่ะแม่สาว
สูง155ได้พี่น้อง
จ้ะ
ท้องกับไผครับแม่
ท้องออกฟอร์ดจ้ะ
ออกฟอร์ดที่กันเนาะ ตัวนี้ท้อง3 เดือนนะพี่น้อง
3 เดือนกว่าจ้ะ
3 เดือนกว่าครับออกฟอร์ดครับพี่น้องเป็นแม่สาวท้องแรกเฟรมใหญ่ๆ155บวกลบ ได้หนาได้ใหญ่เนาะตัวนี้นะแม่เนาะ
จ้ะ
<laughs> พี่น้อง
ขาใหญ่หนายาวจ้ะตัวนี้
แข้งขาเมืองไทยพี่น้องเมืองสะโพกครับหนาตันๆเลย โบดจัดเลยครับโบดครบเครื่องขึ้นกัน
จ้ะ คันได้7-8 เดือนคือหมู่ก็สิโอ้ยย่างได้บ่
<laughs> อันนี้ท้อง3 เดือนกว่าครับพี่น้องเป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้องนี่
<chuckles> 3 เดือนกว่า
โคนหางใหญ่ๆ โบดครบเครื่อง นี่ครับสวยๆเลย นมซีแล้วแม่เนาะ
จ้ารับประกันตำหนิคือกันจ้ะ
นมสวยๆเลยพี่น้อง เรียงกันเสมอกันเลย หนาตันนะครับพี่น้องสูง155นี่พี่น้องเบิ่งเต็ด
ส่วนได้ออกลูกก็ใหญ่อีกหลายจ้ะตัวนี้
เป็นสร้างหน่อยเลยแหละครับผมว่าตัวนี้
<chuckles>
พี่น้องเบิ่งหน้าครับหน้าหวานๆ
ซื้อแม่ปุ๋ยจ้ะซื้อม่วนม่วนนางสาวไทยพุ่นแหล้วนางงามจักรวาล <chuckles>
นี่ ซื้อแม่ปุ๋ยเนาะ พี่น้อง นี่เบิ่ง เบิ่งฟังนี่ครับ ตัวนี้สูงประมาณ155บวกลบนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ท้องกับออกฟอร์ด3 เดือนกว่า ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่แม่
ตัวนี้เปิดไว้105,000จ้ะ
105,000 บาทครับพี่น้องเอาตัวใหญ่ๆยักษ์ๆจังซี่แหละพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ เขาคอกเขาฟาร์มผู้ใดต้องการครับ
สูงใหญ่เฮ้ยอีหลีสูง
ตัวใหญ่นะครับพี่น้องนี่สูงใหญ่ นี่
บ่แม่นสิสูง
เปรียบเทียบ
แม่แอ๋วสูสีเลยแล้วนี่
<laughs> เบียดไป160แล้วนะแม่เนาะ
<chuckles> บังไว้ทางบุญบ่เหลียวเห็นหยังเลย
ประกันไปที่155แล้วกันพี่น้องนี่ ใหญ่ๆยาวๆครับพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งเป็นแม่สาวทองแรกครับ เปิดราคาไปอยู่ที่105,000 บาทนะครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับ เอาพี่น้องผมว่าหลอดแสนใดแน่นอนครับพี่น้องมีเงินสำใดก็โทรมาสอบถามเบิ้งนี่
<chuckles> <chuckles>
ตัวยักษ์ๆใหญ่ๆจังซี่นะครับ
ยืนดีๆลูก
เขาเห็ดเขาให้งามๆครับเขามงกุฎครับพี่น้องนี่
โชว์หุ่นโชว์หุ่น จ้ะ
เป็นใหญ่ๆแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ เอานี่แม่แดงอ่างใหญ่ๆเลยครับ สถานะแม่ว่าท้องมันมั้งครับตัวนี้
จ้า
เอา
ท้องแรกจ้าสาวท้องแรก
เป็นแม่ท้องแรกเลยเป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้อง หนาใหญ่ยาวนะครับพี่น้องครบส่วนเลยตัวนี้
อันนี้ก็สิบ่แม่น155อยู่ติ
ประมาณ155บวกลบเนาะ
155จ้า
เอาผู้ใดต้องการงัวแม่สาวท้องแรกครับมื้อนี้
5 เดือนแล้ว
จัดให้ท้อง5 เดือนแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
ท้องกับไผครับตัวนี้
ปอเช่จ้ะ
ปอเช่เนาะ
อันนี้นมมาแล้วหุ่นนมอองลองแล้ว
ว่า นมไข่แล้วพี่น้องเนี่ย
จ้ะเพิ่งตรวจท้องมันมา
ตรวจท้องให้เรียบร้อยได้พี่น้องมีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัว พี่น้องบ่มั่นใจตรวจซ้ำตรวจนั่นเลยนะครับ เพื่อความสบายใจสองฝ่าย
<chuckles>
สูง155ครับเมียแดงโบดจัดๆครับ นี่เดี๋ยวเบิ่งถ่ายครับ
เพิ่งไทยแล้วจ้ะ หางใหญ่ดีโพดกกหาง
นี่ พี่น้องลำตัวยาวแห้งนะครับตัวนี้หลอกตั้งๆนี่โค่นหางครับนี่ ว้าพี่น้องสะออนโค่นหาง
มีแต่สิเริ่ม
นี่
อวบละทีนี้
<laughs> ใหญ่ไปหนาครับพี่น้อง
เริ่มอวบเพราะว่าท้อง
อันนี้ท้อง5 เดือนเนาะ
อวบไปตามท้องเลยจ้ะ 5 เดือน
เป็นแม่สาวท้องแรก5 เดือน
จ้ะ
เปิดราคาไปเท่าไหร่แม่ใหญ่ๆแล้วก็ท้องสิ
เปิดราคาไว้ 63,000 บาทจ้ะตัวนี้
63,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกอ่างใหญ่ๆแล้วก็ลำตัวยาวแข้งขาใหญ่ครับ
จ้ะว่าหัวบ่ล้นคือหมู่ก็เลย
สูงประมาณ
<chuckles>
155บวกลบ
จ้ะ
ราคานี้ต่อรองได้นะครับ พี่น้องแข้งขาดีเล็บดีเล็บสวย บือเรื่องดีพี่น้องเต่านมซีเนาะแม่เนาะ
จ้ะนมซี
นมซีผู้ใดอยากได้รายละเอียดจังใดก็โทรมาสอบถามแม่แอลอีกครั้งได้ครับพี่น้องนี่ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกครับ หนาๆใหญ่ๆเลยโอ้ก็เป็นหัวโล้นก็สิรัก800,000หมดแล้วแม่เนาะ
หัวโล้นก็สิส่ำหมู่พู้นแหล้ว
<laughs> หัวโล้นก็สิราคาซ้ำหมูเลยพี่น้องก็
<chuckles>
ตัวก็ สูสีกับหมู <laughs> ที่นะครับตัวนี้แต่ว่าพี่แต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดเขาเนาะ
ท้ายก็ดีอิหยังก็ดีเบิดเดะ ตนโตดีหมด
ดีทุกอย่างครับพี่น้อง
แต่ว่าก็ขายตามนี่ล่ะจ้ะ
ขายตามว่ามันมีเขานี่ล่ะ <laughs> โอ้กันบ่มีเขา
<chuckles> บ่ได้เฮ็ดเขาไว้แต่ทีแรก
ก็สิซ้ำหมูครับพี่น้องตัวนี้มันใหญ่คือกัน เตรียมขั้นมันท้อง5เดือน
สำคัญนี่ท้องนี่ล่ะจ้ะนี่
เนี่ยเตรียมขั้นท้องเพิ่งตรวจมาใหม่ๆเลยพี่น้องนี่
คนเลี้ยงงัวนี่ ยากที่สุดคือเฮ็ดให้งัวท้องเนาะจ้ะแม่นบ่
เฮ็ดให้งัวท้องเนาะอันนี้เอาไปท้องเลยพี่น้องนี่เปิดราคาไปที่
<chuckles>
63,000 บาทนะครับ
3,000 บาทจ้ะ
ราคานี่ต่อรองได้นะครับพี่น้องนี่นะครับท้องกับปอชีนะครับนี่เอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
อิหยังก็พอทนเดะ อันเฮ็ดลูกเข้าท้องนี่โอ
<laughs> ผสมแต่ 20มีนาแหละพี่น้องนี่พี่น้องก็ไล่เบิ่งก็ประมาณ5เดือน
้ย
ราคา 63,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรี200-300 โลก็ส่งฟรีได้ครับ นี่สวยๆเลยครับพี่น้องผู้ใดมักงัวท้องใหญ่ๆจังซี่ครับ
โทรมาคุยโลดจ้า
นี่ราคาต่อรองได้ครับ มาพี่น้องเบิ่งตัวต่อไปผู้ใดมองหางัวแม่สาวบาที่นี่พี่น้องตัวนี้แม่แอลว่าเป็นลูกของ CY เนาะ
จ้า CY
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูก CY แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เก็บใบไว้พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอาแต่ว่าได้ใหญ่พี่น้องใหญ่แฮงคือกันตัวนี้จักเดือนละครับ
<chuckles> 15 16 เดือนนี่ล่ะจ้า
15-16 เดือนพี่น้องลูก CY เชื่องเชื่องครับพี่น้องโอ้มักเล่นนะครับพี่น้องนะ
เชื่องคัก เล่นเบิดมื้อละเนี่ย
คนเก่า เอาสูงประมาณ 140 บวก
140 บวกอยู่จ้า
140บวกครับเป็นลูก CY 096นะครับอันนี้คือเจ้าของเก่าเพิ่นบอกไว้นะครับแต่ว่าเพิ่น บ่ได้เก็บเอกสารไว้พี่น้องเบิ่งต้นโตเอานี่สวยๆหวานๆครับหน้าหวานๆนั่นสิแหละครับ ลูก CY 096แข้งขาใหญ่แล้วก็โบดจัดครับพี่น้องนี่
ขาใหญ่ดี
ขอบหูขอบขานะครับพี่น้องเครื่องดำโบดครบเครื่อง เชื่องๆเลยครับตัวนี้ผู้ใดอยากเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเบิ้งไทย นี่เบิ้งขาครับ นี่โคนหาง อันนี้คืองัวสาวนะครับพี่น้องงัวสาว15-16เดือน รออีกบ่โดนเป็นสัตว์ครับตัวนี้
<chuckles>
เบิ้งแผ่นหลัง
อ่ะอีหละมาทางนี้ลูกมา ย่างเบิ่งย่างเบิ่งยืนดีๆลูก
พี่น้องนี่ ลำตัวยาวครับแข้งขาใหญ่นะครับ
อ่ะ เออเอายืนไว้ท่าไว้เบิ่งดู
สวยๆเลยครับ ตัวนี้แม่แอลเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาไว้59,000 บาทจ้ะ
59,000 บาทนะครับพี่น้องนี่งัวแม่สาวตัวบักใหญ่ครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบายเลยครับตัวนี้ อ่ะนี่แข้งขาดีไม่มีตำหนินมซีนะครับเนาะ
จ้านมซี
นมซีสวยๆ อ่ะ
ใหญ่บึกอีหลีตัวนี้
ใหญ่นะครับพี่น้องตัวใหญ่นะพี่น้องนี่อ่ะตายพี่น้องเบิ่งมุมนี้
แบ่งๆกันไปจ้ะ
แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับนี่กว่าเพิ่นจะหางัวงามมาให้พี่น้องได้
<laughs>
ถ่าหลายเดือนนะครับส่วนสิได้มาถ่าย <laughs> เพราะว่าจริงงัวมันก็มีทั่วไปครับแต่ว่างัวงามสมราคานี่มันก็หายากเนาะแม่เนาะ
ก็คัดอยู่เด้จ้ะบ่แม่นบ่คัดต้อง
มันต้องคัดอีหลีครับพี่น้องเอา
เจ้าของมักพู้นแหล้วจั่งค่อยซื้อ
เจ้าของมักแล้วก็คิดว่าพี่น้องมักครับ
กะว่าพี่น้องสิมักนำ
แล้วก็ราคาไปต่อได้ครับตัวนี้
จ้ะ
59,000 บาทครับพี่น้องราคาต่อรองได้
9,000 บาทจ้ะ
ส่งฟรี200-300 โลก็ส่งได้ครับนี่สวยๆเลยโคตรหาง ตัวใหญ่นะครับพี่น้องนี่
บ่ทันได้มีชื่อเด้อจ้าพี่น้องให้ไปตั้งเอาผู้ใด
ซื้อมาทั้งนี้นะแม่เนาะ
จ้าให้เจ้าของใหม่ตั้งเอาเลยตัวนี้
ให้เจ้าของไม่ตั้งเอาพี่น้องนี่หน้าหวานๆอ้าวเบิ่งหน้าอีกทีนี่พี่น้องตั้งซื้อเอา
คือสิเอาน้องตาหวาน
น้องตาหวาน
<laughs>
<laughs> น้องตาหวานเหมือนแลบลิ้นปั๊ม59,000 บาทครับพี่น้องราคานี่ต่อรองได้นะครับส่งฟรีไกลๆกับส่งได้พี่น้องว่าแต่พี่น้องมักครับเรื่องระยะทางบ่ได้เป็นปัญหานะครับ
มักแต่บึกนี่ล่ะนี่คือสิ
พี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรมาสอบถามได้ครับตัวนี้ 59,000 บาทนะครับ
แม่นท้องนี่สิบ่คิดยากนำยามย่างเลยมันขาใหญ่ดี
<laughs> ใหญ่เนาะตัวนี้แข้งขาใหญ่เด้อพี่น้องนี่
<laughs>
ขาหลังขาหน้าครับพี่น้องติดโบสครบเครื่องเลย ตัวต่อไปเลยครับแม่
ตัว
เดี๋ยวพาพี่น้องชมตัวต่อไปเป็นสาวน้อยตัวสุดท้ายพี่น้องอาจจะดื้อจักหน่อยนะครับพี่น้อง
บ่ทันได้เป็นเชือกแหมจ้ะตัวนี้
บ่ต้องได้เป็นเสือกปานใดครับตัวนี้ลูกผู้ใดแม่
ตัวนี้ลูก KF31 ค่ะ
ลูก KF31 ครับได้จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ได้14 เดือนจ้ะ
14 เดือน KF31 14 เดือนแต่ว่าสูงใหญ่ได้พี่น้องนี่ สูงหนังหนา
สูงก็140อยู่ดอกจ้ะ
140 นี่น่าจะมีเนาะแม่เนาะ
มี140 เลยตัวนี้
อ่ะพี่น้อง ว่าถึงเป็นเสียกปานไหน นี่พี่น้อง สูงยาวครับลำตัวยาวแข้งขาใหญ่
บ่ทันแตกบ่ทันได้ปรุงหยังเลยงัวตัวนี้บ่ทันได้กินเก่ง
ลูก KF เนาะแม่เนาะ ลูก K 14 เดือน
จ้ะ
บือลึกดีครับโยดโตเลยครับพี่น้องแต่ว่าขานี่ใหญ่เด้อครับ นี่ ลำตัวยาวสูงประมาณ140บวก
งัวผู้เฒ่าเลี้ยงบ่ได้กินอิ่มดอก
งัวผู้เฒ่าเลี้ยงเนาะขาดน้ำเลี้ยงน้อยพี่น้องแต่ว่าก็อ้วนอยู่ดิ
จ้ะ ขาดน้ำเลี้ยง
<laughs> ผมว่า
แข้งขานี่ดีแต่ว่าคัด
แข้งขามันใหญ่ครับพี่น้อง
ก็ว่าคัดมาดีอยู่นั่นล่ะ
นี่ยืน บ่ต้องจับนะครับ ไอ้ไปตามธรรมชาติครับตัวนี้
จ้ะ
ตามภาษาเด็กน้อย
แต่ว่าคันเราเอาไป ให้กินอิ่มๆแหน่เพิ่นก็สินั่นอยู่
นี่พี่น้องนี่ อายุ 14 เดือนนะพี่น้องตัวนี้สูงยาวสูง140เปิดราคาไว้ยังบาทแม่ตัวนี้
จ้ะ เปิดราคาไว้45,000จ้ะ
45,000 บาทนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้
โครงสร้างได้แต่ว่าให้ไป
โครงสร้างมันดีเนาะ
ปรุงเอา
เอาไปปรุงเอาไปแต่งเอาพี่น้องนี่เอาไปบำรุงเอาเพราะว่ามันได้เนื้อหนังได้กระดูก
ให้ไปแต่งเอาจ้ะ คันเต็มขึ้นมาก็สิราคาคือหมู่พุ่นล่ะจ้ะตัวนี้
โครงสร้างมา พี่น้องนี่ ทั้งอายุมาทั้งหลายนะครับพี่น้อง
บ่ทันได้เป็นเชือกฮ้องก็ใส่เชือกใหม่
นี่14 เดือนครับพี่น้อง
โอ๊ยเดี๋ยว
ตัวนี้นะพี่น้องโอ้งามแล้วบัดนี้พี่น้องเนี่ย KF31 14 เดือนแม่สาวน้อยสูง140เปิดราคาไป 45,000 บาทเนาะแม่แอ๋วเนาะ
จ้า 45,000 บาท
เอาพี่น้องเป็นอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ มันได้เรื่อง โครงสร้างมาแล้วพี่น้องนี่
โครงสร้างได้แล้วจ้าเหลือไปแต่งเอา
เรื่องกระดูกใหญ่ แข้งขาใหญ่พี่น้อง
ให้กินอิ่มกว่านี้ก็สิ
แม่นไปบำรุงไป
จ้าผู้เฒ่าเลี้ยงเนาะ
<coughs> ดูแลดีๆกันหน่อยพี่น้องเพิ่งออกเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ ว่าหลักแสนต่อไปแล้วพี่น้องอนาคตนี่
จ้า
ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่
45,000 บาทจ้า
45,000บาท อ้าวราคาต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีคือเก่าพี่น้องมักงัวแม่สาวน้อยตรงสี่ครับ อีกบ่โดนก็ได้ทับแล้วเนาะ
จ้าคิดว่า
มัน 14 15 เดือนแล้วพี่น้อง
คันไปให้กินมีน้ำมีนวลขึ้นมาแหน่จักหน่อยก็นั่นแล้วล่ะโครงสร้างก็ได้หัวกะโหลกกะบาลเพิ่นก็ใหญ่ดีเดะ
ใกล้จะเป็นสัตว์แล้ว แม่น ครับพี่น้องนี่อีกบ่โดนครับเอาไปเลี้ยงอีกจัก
จ้า
2-3 เดือนพี่น้อง
ท้ายกำลังแตกออกแล้ว
นี่อีก 2-3 เดือน พี่น้องก็เอาไว้ทับได้ นี่สูงยาวนะพี่น้องนี่นี่ยืนแล้วนิ่งแล้วบัดนี้นี่
<chuckles>
ตื่นกล้องครับ นี่หรือว่าผู้ใดอยากได้บ่อยากได้บ่อยากรุ่นเอาหมูทองไปเลยก็ได้พี่น้องนี่ทองสวยๆใหญ่ๆหรือแม่สาวลูกซีวายตัวนี้นะครับ59,000หรือเซียวแม่ทอง63,000ก็ได้
เอาหมู่มันท้องแล้วก็ได้ <chuckles>
หรือเซียวพันธุกรรม F1 ก็ได้ครับพี่น้องนี่ หรือจะเอาตัวใหญ่ๆนี่ก็ แบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงมีเงินสำใดก็ลองโทรมาสอบถามแม่แอลได้ครับพี่น้องหรืออยากจะชมตัวจริงก็ได้ชมอยู่ที่บ้านโคกเครือนะแม่เนาะ
จ้าตำบลดงยาง
ตำบลดงยางอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคาม
สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคๆมั่นๆคือเก่าครับแม่แอลสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะสวัส
ครับ